เราก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ รอขึ้นเครื่องบินนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นหาขนม
วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
แล้วจะไปฮ่องกงกงกง
ก็จะไปฮ่องกงแล้วนะครับ ไปเจอกันที่ฮ่องกง
นี่นะคนอยู่บนเครื่องบินแล้วนะทุกคนเครื่องบินฮ่องกงแอร์ไลน์นะคะทุกคนวิวข้างนอกก็จะมีด้วยนะทุกคนเดี๋ยวถ่ายดูแป๊บนึงอ่ะ นี่คือวิวข้างนอกจ้า นี่คือเครื่องบินแล้วนะคนภาษาจีนเลย นะคะทุกคนเราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะทุกคนก็ใกล้จะออกแล้วแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศบนเครื่องบินให้นิดหน่อยนะคะ นี่คือบรรยากาศบนเครื่องบินค่ะ โอเค นี่เป็นวิวฮ่องกงนะทุกคน อุ้ยไอ้ตรงนี้ปิดแล้วด้วย กำลังลงจอดนะคะทุกคน เราก็ถึงที่ฮ่องกงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาเอากระเป๋าก่อนนะคะทุกคน มาดูกันว่า เราวันนี้จะได้ไปไหนบ้างไปดูกัน
โอ้ดีจังเลย
โอ้นี่คือโอริกิรินะคะทุกคน นี่จะกินไส้ปลาแซลมอนนี่จะเซเว่นฮ่องกงที่สนามบินนะทุกคน โอนิกิริแล้วก็แซนด์วิชด้วยแต่ว่าอาหารเช้าเรากินอันนี้ดีกว่า
เจ้าแซนด์วิช
อยากน่ากินอ่ะ
อยากกินอะไรครับ
กินไข่กับข้าว เอ้าเปิดไม่ได้
แอมมี่ปิดก่อนครับ
เปิดไม่ได้ดีอ่ะ
เป็นยังไง เฮ้ยไม่น่ากิน มันเป็นยังไงครับ
เป็นข้าว ข้าวเฉย
เซเว่นที่นี่มันเป็นยังไงอ่ะเหมือนที่บ้านเราไหม
ไม่เหมือนนึกว่าอยู่ โลก
อันนี้เป็นอะไรอ่ะไม่ใช่ปะลูก
ไข่ ไข่พะโล้ไอ้เนี่ย
อันนี้อะไร
ไอ้คิมบับ
คิมบับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวต่างๆนะที่ในเซเว่นนะครับ มีอะไรแปลกๆอ่ะ
โอ้ my god เปิดดูเลย นมก็หน้าตาไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเนาะบางอันก็เหมือนอย่างอันเนี้ยโอวัลติน อันนี้โอ๊ตมิลค์บ้านเรามี แต่อันนี้ไม่รู้จัก
นมรสผลไม้
อันนี้อะไร
เมจิเนี่ยเมจิ เป็นไข่นะครับกับ น่าจะเป็นข้าว ปุ๊บโชยุ อร่อยมาก
อันนี้แนะนำไหมแนะนำไหม
แนะนำเลย
ราคาเท่าไหร่อันเนี้ย
อันนี้ สองอัน25 ห้าเงินฮ่องกงปะละ
ของนี้ก็ต้องเข้าปั้นเลยค่ะนี่ โอเมตินเนี่ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไอตัวกระต่ายดังๆเนี่ยใน <laughs> แต่ว่าเคยเห็นอยู่เคยเห็น เออ เอออ๋อแกะทางนี้ปกติเมืองไทยเราจะเป็นสีแบบมองเห็นเลยว่าต้องแกะทางนี้นะ
โอวัลตินเหมือนไทยไหมเหมือนอยู่
เหมือนอยู่ ก็มาลองกินเลยเขาจะเป็นยังไง ขายนิดหน่อย แต่จริงๆเดียวข้าวตรงนี้มันไม่เหมือนกับบ้านเราทุกคนอาจจะไม่เหมือนตรงนี้ก็ได้นะ แต่ก็อร่อย นี่ทุกคนโอวัลตินก็อร่อยอยู่นะทุกคนแต่รู้สึกว่าเหมือนมีน้ำเยอะเกินไปหรือว่าน้ำเปล่าแบบผสมไปเงี้ยมันแบบมากไปมันก็
มันไม่เข้มข้นเหรอ
ไม่เข้มข้นเหมือนบ้านเราแต่ว่ามันก็กินได้อร่อยดีค่ะ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย